บ่อนเฮานั่งบ่อนย่างมันขี้เหงื่อคุสิว่าผู้ย้ายไปผูกอู่ห้องน่ะ นี่มันยังพากันถ้วยยังอีหล่ะนะฮะเบิ่งหาแม่นยังอะนะแม่นยังอันนี้ฮะ
ได้เขียด
คือบ่มีเขียดพ่อโตซั่นลูกอืมคือบ่สบายดีป้าลุงแน่นี่ลูกสิขึ้นกินข้าวบ่เจ้าสิกินข้าวบ่
สบายดี โดย
กวานพี่น้องเบิ่งแหน่ก็บาปเด้เบิ่งหะชี้แดะแล้วว่าให้มีอาหารบ่ขาดอาหารสิไปใช้หน่อไม้ชองชำตอนกว่าฝากไว้ตู้เย็นเพิ่นเด้อ
โดย
อ่าตัวได้หลายแนวแท้อันนี้โอ้ช่างเจ้า
โอ้ย ขอบคุญขอบคุณทางแม่น้อยเด้อสำหรับพาทูเฮือ
กราบสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเบิดสุขุสุคนพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อกับช่องสาวบุญมาเนาะพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่เรือนของน้องน้ำฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมแวะมาอ่าอ่าเยี่ยมเบิ่งทางน้องปีใหม่ก่อนเป็นจั่งใดพี่น้องเมื่อวานนี้ไปหาหมอสองลบเมื่อวานนี่เลยมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งอาการก่อนว่าดีขึ้นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ถ่ายอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยอ่าพาน้องเพิ่นไปเมื่อวานนี้ก็ว่าแต่หมายไปรอบแรกพี่น้องไปรอบแรกน่ะเพิ่นใส่น้ำเกลือเบิดถุงหนึ่งเนาะเพิ่นก็เลยว่าให้มาให้มาฟังเบิ่งอาการก่อนพอดีมาฟังเบิ่งอยู่เรือนสองชั่วโมงกลับไปรอบสองอีกใส่ให้อีกถุงน้อยหนึ่งอีกเพิ่นเอิ้นน้ำยาแหละน้อยหนึ่งพอดีส่ำอ่าก็บ่ได้ใหญ่ดอกก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพอดีเบิดไปทั้งหืดทั้งยาทั้งใส่น้ำเกลือทั้งหยังทุกสิ่งทุกอย่างทั้งยากินรวมแล้วเบิดเจ็ดแสนกับห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าว่าแพงบ่ก็แพงอยู่อ่าสำหรับอ่าคนเฮาอ่าบ้านนอกบ้านนาบ่มีเงินเนาะถ้าว่าเป็นคนในเมืองผู้มีเงินมีคำเนี่ยเพิ่นก็ว่าเออโอเคธรรมดาว่าซั่นอ่าแต่สะบุญว่ายังยังยังไคกว่าทางเซโนใดทางที่เซโนนี่สะบุญพาลูกไปนี่หลักล้านพี่น้องถ้าไปคลินิกนี่เนาะอันนี้ถือว่าแพงบ่ก็แพงอยู่แต่หากยังลดผ่อนกว่าคลินิกทางนั้นอ่ะมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องสะบุญก็ซื้อซีนแน่เนาะอ่าทางเงินเอื้อยเพิ่นให้มาจ่ายค่ายามื้อวานนี่แหละมันก็ยังเหลืออยู่สะบุญก็เลยซื้อซีน หมูแหน่ ซื้อซี้นสองโลมื้อนี้มาให้ทางน้องน้ำฝนไว้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่แหละพี่น้องเนาะให้ไปฝากไว้ตู้เย็นทางเรือนพี่น้องเพิ่นเรือนพ่อตู้หัวเรือนน้องน้ำฝนนี่บ่มีตู้เย็นก็ต้องไปฝากกับเขาเจ้าไว้ ซื้อซี้นแหน่แล้วก็มีอ่าซื้อแนวถูเรือนแหน่พี่น้องเอ้ยผ้านั่นแหละเฮ็ดจั่งใดน้องเพิ่นบ่มีเงินเนาะเงินทางอ่าเอื้อยน้อยฝากมาเมื่อวานนี่ก็ยังเหลืออยู่ทางสบุญก็เลยซื้อแนวกินมาให้เป็นซี้นเนาะทางเอื้อยเพิ่นว่าอ่าซื้อเป็นซี้นเป็นหยังไปให้น้องแหน่เด้อว่าซั่นเนาะอ่าก่อนอื่นสบุญขอกราบขอบคุญขอบคุณไปทางเอื้อยอ่าน้อยเนาะที่ไว้วางใจน้องให้เป็นสะพานบุญให้เนาะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเอื้อยเด้อขอให้ครอบครัวของเอื้อยอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดเนาะสาธุอ่าปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอบคุณขอบคุณทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจเนาะทั้งเอื้อยทั้งอ้ายว่าเอื้อยน้อยอ้ายงวนแล้วก็ทั้งไอทีแล้วก็อ่าอ้ายที่บ่ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะที่เพิ่นมอบเวียกมอบงานให้สบุญนี่แหละอยู่เรือนของน้องน้ำฝนอ่ายามหมอจ้อจั่นเข้ามาให้เด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะอีกบ่ดนบ่นานวันที่หนึ่งถ้าว่าเฮากะเกียมเนาะมันก็ตั้งแต่พี่แล้วตั้งแต่วันที่อ่าสามันบ่ฮอดนั่นดอกแต่วันที่ยี่สิบปลายพี่แหล้วพี่น้องอีกบ่ดนเด้นี่มื้อนี้ก็สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ้ายังแต่เบิ่งยังสิบ สิบสามมื้อตัวนี่ยังสิบสามมื้อก็แม่นแหละเอ้าคือไวแท้พี่น้องบัดนี้อืออ่ะจั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องมาฮอดมาถึงเดี๋ยวสบุญสิไปถามเบิ่งอาการทางน้องปีใหม่ก่อนอ่าว่าเป็นจั่งใดเนาะเริ่มได้พี่น้องเริ่มอากาศร้อนแล้วเริ่มอากาศเปลี่ยนแปลงเฮ็ดให้คนเราบ่สำบายเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใดโอ้นอนวิดอูโยนๆอยู่อ่าสบุญก็มาผู้เดียวคือเก่าเพราะว่าทางลูกชายยังช่วยพ่อเฮ็ดเวียกอยู่นอนหลับบ่หึสบายดีนอนหลับแล้วบ่โอ้อืมๆกำลังสินอนเป็นจั่งใดถ่ายบ่คืนนี้
เมื่อคืนนี้ตอนมาแต่โรงหมอหั้นเพิ่นถ่ายตอนดึกๆหั้นถ่ายคือว่าเพิ่นถ่ายอยู่บ่อนเฮานั่งหั้นแหละแบบมันมีเหี่ยวออกนำ
อือๆๆ อือๆ
มันถ่ายติดกับเหี่ยว
อืมอือๆๆ
เมื่อเช้านี้ถ่ายเทื่อหนึ่ง
คืนนี้น่ะสองเทื่อ
แม่นแต่เมื่อคืนนั้น
แต่ท้องท้องเพิ่นเป็นแนวใด
ท้องเพิ่นก็บ่ได้อันโดย
โยกแล้วบ่ อ๋อ ลูกบ่ได้โทรหาทางหมอเพิ่นบ่
บ่ได้โทร มีแต่ว่าโทรถามเพิ่นว่าให้กินยาอันนั้นช่วงแบบดึกๆหั้นให้กินได้บ่ เพิ่นก็ว่าถ้าว่ามันอันนั้นก็ให้มันกินโลดเพิ่นว่ายาที่ว่ามัน
อือๆ อืมเจ้าโทรถามเพิ่น
โดยเพิ่นว่าให้กิน
อืม
ถ้าว่าแบบมันเพิ่นถ่ายแบบแบบมื้ออื่นเช้าถ้าว่ามันถ่ายแบบเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อว่าซี้หั้นบ่ปกติเพราะว่ามันชูออกมันมันตื่นน้ำเพิ่นว่ามันตื่นตื่นน้ำเกลือ
อือ ๆ ๆ อือ ๆ
ก็คันว่าอันนั้นก็ว่าบ่เป็นแรงปานใดก็ให้ถอดออกเลยอันนั้นเพิ่นว่า
อือ ๆ ๆ
บอกว่าซี้มื้อเช้านี้เพิ่นลูกก็ถอดออกแต่มื้อเช้านี้พู้นแหละ
อืม
เห็นเพิ่นถ่ายเทื่อเดียวหนึ่งก็บ่ได้หลายปานใดแบบ
อือ ๆ อือ ๆ
มันเป็นก้อนแหน่
โอ้
มันบ่ได้เป็นน้ำ
โอ้ ๆ ไคแหน่ซะ
โดย
อือ ๆ
พอแต่แบบเพิ่นงอแงซื่อหั้นแหละแบบหาการนั้นใหม่ๆ
อยากได้คิงเก่าพู้นเนาะ เด็กน้อยไห้เอาคิงเก่า
โดย
อืม เพราะว่าปกติเลาสิเป็นคนรู้ อา ดีแล้วแม่ก็
แต่ก็
โอ้ เป็นจั่งใดเดะวะ
กินข้าวแหน่
เออ กินข้าวแล้ว
โดยมื้อวานนี้ก็กินได้ประมาณสองสามคำนี่แหละ
อืม ลูกต้มข้าวบ่ให้
แม่น
อืม
ต้มแล้วก็กินแนวนี้แหละน้ำต้มนี่แหละ
อือ ๆ น้ำต้มข้าวนำเนาะให้มันมีแรง
น้ำต้มข้าวนี่แหละ โดย
อือ ๆดีแล้วล่ะ
มื้อเช้านี้
ทองใสเดะเป็นจั่งใด โอเคอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ต้องใช้ โดย
เออ <chuckles>
ลูกนอนมื้อคืนนี้เพิ่นนั่งอยู่
อืม เปลี่ยนกันจั่งซั้นแหละ อือ อิโตนเมียเดะ อืม ต้องช่วยกัน อือ เวลาเมียนอนก็ให้ผัวนั่งเฝ้าลูกก่อน เปลี่ยนกัน อืม
ดึกเติบแล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นนอน
อืม เจ้าเนาะเจ้าตื่นแล้วเพิ่นนอน
ลูกนอนแล้ว โดย
อืม
ลูกนอนแต่หัวแลงพู้นแหละตอนแม่บุญทักไปหาหั้นลูกนอนแล้วตอนนั้น
อืม
ท้องใสอยู่
อือ ๆ เราเป็นพ่อเป็นแม่เราต้องพากันเบิ่งลูก อย่าให้แม่เฒ่าเบิ่งหลาย เลาเฒ่าแล้วเลาก็เมื่อย
โดย
เลาเลี้ยงเรามาก็พอแรงแล้วนี่ เลาเลี้ยงลูกเจ้าสองคนนี่ก็ดาย อือ เราเบิ่งเอาบัดนี้ อือ ไคอยู่ดอก <sighs> แม่ก็เป็นห่วงอยู่แม่ก็ บัดแม่เมื่อคืนนี้แม่ มา แม่ก็เจ็บท้อง <chuckles> เอ้า ว่ะ <chuckles> ต้มข้าวให้กินเด็กน้อย คันอาบน้ำก็ลูกอย่าไปอาบน้ำมันเย็นให้เด้อ มันสิตื่น อย่าฟ้าวอาบ ลูบเอา
โดย
อืม คันอาบให้ต้ม เอาน้ำอุ่นอาบให้
โดย
อืม มันสิมีแรง
แต่เช้านี้ก็เพิ่นก็นั่งลิ้นอยู่ดอกนี่ย่างละไปละมานั่งลิ้นอยู่นี่แหละ
อือ ๆ อืมแต่
บัดพอสิอันนั้นแบบคิงเพิ่นฮ้อนแหน่หน่อยหนึ่งก็งอแง
อืม
นี่แหละ
งอแงแหน่เด็กน้อยบ่อยู่ดี
แล้วก็นอน โดย
อืม มันก็ผิดปกติแหละเนาะ อืม แม่ตู้ลงวัดบ่
โดย
แม่ตู้ลงเพลพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมเบิ่งเอาลูกคือแหละเพื่อสิเลี้ยงใหญ่ใครดอกมันบ่ลมปานใดอากาศมันก็เริ่มแบบนั่นแล้ว
โดย มันชีวิตเดือนหนาวแล้ว
อืมสงสัยจะเฮ็ดหยังป๊อกๆอยู่เฮ็ดคันไดว่าซั่น
จัก เพิ่นว่าสิเฮ็ดบันไดนำ นำไปจักนำ
เฮ็ดคันไดเฮ็ดได้บ่
<laughs> จักนำแหละเนาะ
โอ้เพิ่นโย่แห่ทรายเข้าเบิดแล้ว
โดย
โย่เข้าเบิดโลดอืมโย่เข้ากองไว้คือบ่ไว้ต่อกันเลย
อยู่มื้อเช้านี้ จักลูกก็ว่าให้ต่อหั้นแหล้วมันหมดแล้วก็ให้ต่อหั้นเลย
อืม ไว้ทางพู้นก็ดีนี่บ่อนนี่บัดอันนั่นแหละจั่งไว้หามเตียงหามหยังเขามานั่งซนบัดแหละ
โดย
อืมคันสิเฮ็ดร้านโลดก็บ่เป็นตาอยากเฮ็ดดอกเพราะว่ามันมีเตียงอยู่พู้นแหละคันเราเอาเตียงไว้เราเอาไว้พู้นเพราะว่าบ่อนนี้มันเป็นทางย่างขึ้นย่างลง
โดย
ถ้าเป็นไปได้นะอู่ลูกนี่แม่อยากให้ย้ายไปทางพู้นเพราะว่าเวลาเราเฮ็ดเนาะเรานั่งอยู่เตียงนะเราก็เฮ็ดเชือกผูกได้อันนี้มันเป็นทางย่างไปขี้เหงื่อใบตองนะผุลงอันนี้ตามความคิดแม่เด้อ
โดย
แม่อยากให้ลูกน่ะย้ายอืมบ่อนเรานั่งบ่อนย่างมันขี้เหงื่อผุสิว่าผู้ย้ายไปผูกอู่ห้องน่ะแม่นหยังพากันถ้วยหยังอีหล่ะนะฮะเบิ่งหาแม่นหยังอะน่ะแม่นหยังอันนี้ฮะ
แกเขียด
คือบ่มีเขียดพอโตซั่นลูกอืมคือบ่สบายดีป่ะลุงแน่นี่ลูกสิขึ้นกินข้าวบ่เจ้าสิกินข้าวบ่
สบายดี โดย
กวานพี่น้องเบิ่งแหน่ก็บาปเด้เบิ่งหะชี้แดะแล้วว่าให้มีอาหารบ่ขาดอาหารสิไปใช้หน่อไม้ชองชำตอนกวานลูกหล่ะไปๆขึ้นไปกินลูกกระบาปกระเบาะพี่น้องเอ้ยบ่ให้ขาดสารอาหารสิไปใช้ความกินบ่มีความอยู่บัดลูกตื่นได้ย้ายไปพุ่นเด้อพุ่นเด้อแม่เห็นดีนำทางพุ่นเด้อล่ะเด้อ
โดย
ย้ายอู่ลูกแล้วเรานั่งอยู่เตียงแล้วก็เราเอาเชือกผูกใส่เราก็นั่งได้อันนี้บ่แม่นสิลูกมานั่งเฝ้าขมอกอยู่นี่
โดย
อืมแล้วก็บาปได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเอ้ยหนูน้อยเอ้ยแฮงน้อยอยู่น้ำหนักเจ็ดกิโลเที่ยวขี่ไปแฮงบ่เหลือไปย่างมาพี่ก่อนลูกนะวิทย์ลูกนะย่างมาเอาแม่ซื้อสิ้นมาให้ซื้อสิ้นมาให้นะอืมมาซื้อแนวกินพี่น้องเอ้ยขาดสารอาหารหลายไปฝากไว้ตู้เย็นเพิ่นเด้อ
โดย
อ่าตัวได้หลายแนวแท้นี่โอ้ถ้าให้เจ้าซื้อเองคือสิบ่ได้เทื่ออันถือเพื่อนก็ได้ อือเฮ็ดจั่งใดบัดนี้อ่ะมาพี่กันอืมมาเอาให้เจ้ารับนำแม่นี่
โดย
อืมรับเลยอืมตั้งเบิ่งเนาะอืมมีอย่ากินดิบเด้อ
โดย
อ่าลูกสิย่างหรือสิหยังก็แล้วแต่อันนี้น่ะเป็นซี้นหมูอันนี้ลูกเอ่อคันลูกมันเซาเจ็บท้องหยังก็ให้ลูกฟักพักพักให้ใส่ข้าวต้มให้นำลูก
โดย
มันจั่งสิได้มีวิตามินกินแต่ข้าวเปล่าหลายบ่ได้
โดย
ลูกต้องสับๆๆๆแล้วก็เฮ็ดหมูสับหั้นเด้แล้วก็ล่อๆๆเฮ็ดเป็นลูกๆก็ได้
โดย
บ่อยากล่อก็บ่เป็นหยังอันนี้น่ะเป็นซี้นควายหรือซี้นงัวนี่ล่ะเจ้ากินซื้อมาอย่างละรวมเบิดนี่อันนี้ก็แสนสี่อันนี้ก็แสนหนึ่งรวมได้สองแสนสี่เด้นี่
โดย
ซื้อหมักเด่นแหน่กับซื้ออันนี้ให้เพิ่นเบิ่งน้ำยาล้างน้ำยาอืมแม่นว่าให้ถูบัดนี้ได้ละตัวนั้นก็เอาเมี้ยนมันขาดแล้วก็ไว้เปลี่ยน
โดย
คันว่าให้ซื้อเองคือสิบ่ได้ง่ายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซื้ออันหนึ่งก็วิดอันหนึ่งอืมเอาปรุงไว้ก่อนแม่ก็มาไว้ถูเรือนแล้วก็ตั้งไว้เทิงๆหรือห้อยไว้ก็ได้อยู่ใกล้ห้องน้ำพู้น
โดย
รู้จักอยู่แล้วว่าทำความสะอาดแนวใดเคยทำงานบ้านอยู่
โดย รู้อยู่
อืมทำอิฐก็ล้างน้ำเปล่าก่อนถูน้ำเปล่าก่อน
โดย
น้ำสองก็ใส่น้ำยาอืมแนวใดมันเทือนสิสะอาดสองมื้อถูเทื่อหนึ่งก็ได้ยังบ่ทันมีคนขึ้นอยู่
โดย
เป็นจั่งใดเจ้าหะกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
เจ้ากินกับหยัง
กินแกงเขียดมื้อเช้านี้
ไผไปหาเขียด
อันนั้นเขียดแต่ต้องใส่หาแต่มื้อนั้นก็พอดีบ่ได้เฮ็ด
อืมอันนี้ก็เฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ากินแหน่เด้อ
โดย
อืมเฮ็ดจั่งใดบ่มีตู้เย็นคันลูกอยากเฮ็ดแห้งลูกก็เฮ็ดหรือลูกสิเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่หั้นนะอืมเฮ็ดสู่กันกินอันนี้เพิ่นเอาให้ซื่อดอกนี่ลูกบ่อยากอันลาบบ่อยากก้อยก็บ่เป็นหยังแม่น่ะบ่อยากให้กินดิบ
โดย โดย
อืมอย่าพาลูกกินดิบหลายเด็กน้อยลาบก็ให้ลาบสุกอืมเราสับๆแล้วก็ให้เอาน้ำลวกแล้วจั่งลาบจั่งแจ่ว
โดย
คันเราไปกินดิบพาลูกกินแนวใดเขาก็กินนำเด้เด็กน้อยค่ะเขาบ่ได้จักหยังเดะ
โดย
อืมพากินดิบเขาก็กินพ่อแม่พากินพากินสุกเขาก็กินมันอยู่นำพ่อนำแม่
โดย
คือแม่ตู้ว่าเลาเฒ่าแล้วก็จะให้เลากินดิบหลายเด้อเป็นซี้นก็ให้คั่วเอามันเป็นหยังมาแล้วมันยาก
โดย
คือแม่แล้วแม่บ่ได้สู่กินดิบเดะเว้าบ่ได้สู่แล้วบ่ได้กินเลยลูกชายแม่บักใหญ่ยังบ่ได้กินเดะหาลาบดิบมีแต่คั่วโลดอืม เงินเดือนพาเจ้าไปหาหมอเนี่ยแม่ก็เลยแม่น้อยเลาเลยว่าให้ซื้ออั่นแนวกินไปให้น้ำฝนแหน่เด้อว่าซั่นขาดวิตามินหลายแล้วว่าซั่น
โดย
อืมจะตื่นแล้วจักอีหนูหินน้อยนั่นก็ได้อืม กลับไปว่าบัดลูกเจ้าเซาไข้เซาหยังแลแม่อยากให้ลูกน่ะเฮ็ดต้น เพราะว่าเจ้ารู้บ่ที่ว่าเจ้าบ่สำบายไปซี้ลางเทื่อเรามันเป็นโชคลาภของเจ้าเดะนี่โชคใหญ่ทับแบบว่าโชคใหญ่มันเข้ามาหาเรา
โดย
อืมลางเทื่ออั่นขวัญเราแรงแหละมันไปถูกลูกถูกเต้าเราแล้วให้เจ้าเฮ็ดทำบุญทำหยังนำแหน่เรามีแต่ผู้รับแล้วเราบ่ให้เพิ่นซี้นะเรารับเราก็ต้องให้
โดย
ว่าเจ้าลงเฮ็ดต้นให้เพิ่นแล้วมีน้ำบ่จักแพ็กสองแพ็กแบบเฮ็ดส่ำกำลังเรามี
โดย
แม่แนะนำลูกส่ำนี้แหละอืมเอาขอบมกขอบใจเด้อลูกอืม
โดย ขอบคุญขอบคุณทางแม่น้อยเด้อสำหรับค่าถูเรือนแล้วก็แนวอยู่แนวกิน ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้อายุขวัญมั่นยืน บ่ว่าจะเดินทางไปมาก็ขอให้ตลอดปลอดภัย บ่ว่าจะเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นเด้อทางแม่เด้อ สาธุ
โดยอ่ะไปเบิ่งเลยเมื่อกี้แม่ก็ว่าสิพักผ่อนแล้วแม่เจ็บท้องคืนนี่ก็เลยว่าเอ้าคิดอยากมาเยี่ยมเบิ่งลูกเจ้าแหน่
โดย
กับเห็นซุเจ้าก็บ่มีแนวกินแนวอยู่เพิ่นก็ว่าเอ้าคันว่าเงินยังเหลือก็ซื้อแนวกินแนวอยู่ให้เขาก็ได้แม่ก็เลยว่าซื้อเอาซี้นนี่แหละว่าแนวมันสิมีสารอาหารแหน่คือลูกเจ้าก็สับๆแล้วก็ใส่ข้าวต้มเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
อืมเราก็ต้มเบิ่งก่อนตอนนี้ก็มันไข้แหน่แล้วก็เออดีแล้วแหละเอาเก็บเขาไว้จะได้หมูมามันสิกินเดี๋ยวจึงไปนั่งนำลูกแล้วไปฝากไว้ตู้เพิ่นเราฝากไว้นำเพิ่นก็ให้เพิ่นกินนำเด้อลูกเด้อ
โดย
จะได้เราฝากนำเพิ่นบัดบ่ให้กินเพิ่นบ่อยากให้ฝากแล้วหกตู้เพิ่น
โดย
คันว่าเอาล้อขึ้นมาไว้เทิงนั่นแม่อยากให้เวลาวางล้อน่ะให้เอากระดาษเด้อเพิ่นเด้อกระดาษวางวางตีนล้อนะ
โดย
อันนี้บ่เป็นหยังตัวเล็กล้อเล็กนั่นนั่นแล้วลูกยังเอาไปนั่นไว้วางไว้อันเวลาเราเอาล้อลงนะมันเทื่อเดียวใครอยู่นี่เราเอาขึ้นทุกมื้อ
โดย
ไปย่างมานั่งเล่นพี่ลมกันนี่ <sighs> หนูน้อยก็นอนอยู่พี่น้องเดี๋ยวทองใส่กับคนขี้เบิดแล้วล้างออกนี่ไปเก็บโอ้เป็นคักปานยังบะนี่พี่เป็นคักปานยังพี่น้องเอ้ยคักเดือเตอะนี่เดี๋ยวทองใส่โยกขี้ดินแห่ยามมีแห้งก็ให้อันโยกเห็นว่าคันว่าลูกมันเอาอูไปไว้พุ่นย่าก็ได้นั่งอยู่เตียงก็ได้
โดย
วิทย์นะแม่วิทย์แม่มันสิตื่นนะไก่กาไล่นี้ให้ครบ เพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่เจ้าของเรือนเพิ่นน่ะ
เพิ่นยังลงวัด เพิ่นลงเพล
อืมเอ้าเพิ่นลงมาหยัง
หึ
คือว่าเสียงแซวๆอยู่
ว่าบ่แม่นเพิ่นรวมเรื่องเงินที่ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญกองข้าวหั้นบ่
อืมอือๆๆๆ
ว่าได้เท่าใดก็ข้าวที่ว่า
อือๆเอานั่งลง
ข้าวที่ว่าเพิ่นเก็บก็ขายเพิ่นขาย
นั่งลง ได้หลายอยู่บ่ข้าวเพิ่น
ก็หลายอยู่
อืม
ผู้เพิ่นเอาเงินให้ก็แทนข้าวก็มีเด้ แล้วผู้ใดเพิ่นเพิ่นบ่มีข้าวเพิ่นก็เอาเงินให้
อ๋อ
ผู้ใดเพิ่นมีข้าวเพิ่นก็เอาข้าวให้จั่งซี้
อือๆๆๆ อืม
ก็เพิ่นสิขายว่าผู้ใดตกลงว่าผู้ใดสิซื้ออยู่ในบ้านนี้
อือๆๆ
ถ้าว่าผู้ใดซื้อก็ซื้อ
อืม
เพิ่นขายโลหนึ่ง
เพิ่นขายโลเท่าใด
ส่ำกันอยู่กับตลาดเพิ่นว่า
เท่าใดเพิ่นขายอยู่ล่ะ
หกเอ้ยโลหกพันสามบ่
เพิ่นว่าบ่
ประมาณนี้แหละ
อืมโลหกพันสาม
โดย
ผู้ใดมีเงินก็ซื้อไว้กินเนาะ
ถ้าว่าผู้ใดบ่บ่ได้ซื้อก็เพิ่นก็เอาไปขายอยู่พู้นอยู่โรงเรียน
อืม อ๋อๆเพิ่นถามว่าคนในบ้านไผสิซื้อบ่
แม่น
ถ้าไผมีเงินก็ซื้อไว้ว่าซั้นซะ
โดยซื้อไว้
ได้จักสอบเพิ่นหายแล้ว
ก็หลายหลายเติบก็บ่รู้ว่าได้จักสอบหากแต่ว่าหลายอยู่
แต่ว่าในบ้านนี่ยังบ่ทันได้มีไผเอา
ยังเพิ่นหาก็รวมมื้อมื้อกี้นี้
อืม มีเงินเด้เนาะซื้อให้น้ำฝนจักสิบสอบ
<laughs>
<chuckles> อืมข้าวน้ำก็พี่น้องเอ้ยเสาะเบิ่งคันว่าคันว่าโลหนึ่งหกพันสามก็สอบหนึ่งมันก็สิตกอยู่ประมาณเท่าใดสอบหนึ่งก็ประมาณสามสี่สิบโลหั้นแหละเนาะ
ประมาณนี้แหละเพราะว่าข้าวเปลือกมันอันนั้นเด้
ซื้อข้าวเปลือกซื้อข้าวสารก็ห้าสิบโลมีแต่หกแสนช่วงนี้ก็อยู่กันไปซักสองสอบยังได้ห้าสิบโลเนาะ
สองสอบสองสอบได้ต่อสอบข้าวสารถ้าว่าไปสี
แดงว่านะไปสอบข้าวสารก็ห้าสิบโลก็
น้อยๆ เออ
หกแสนอืมพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่ลูกกินหั้นแหละเฮ้ยเฮ็ดจั่งใด
โดย
<sighs> นอนแล้วพี่น้องตาอีตนนอนเมื่อยเด้เด็กน้อยเนาะอืมโอ้เด็กน้อยกินข้าวเสียงจอแจอยู่เทิงพู้นอืมเอาข้าวมาเมี้ยนสิแล้วแห่ทรายสำบายยามฝนมันก็บ่ไหลหนี
โดย
โอ้ยอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เด้ตักเฮ็ดโลดแพงคือหยังนี่แม่ซื้อมื้อเรือนแม่เช้านี้ล้านเจ็ดบ่แม่เมื่อเทนั่นมื้อเช้านี่มันสิถูกๆเดะยันว่าเอาไว้เพื่อเจ้าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เว้าบ่ได้เด้คนเราบางเทื่อถูกเลขก็เอ้ยเฮ็ดเรือนไผก่อนนะก็มีเด้อหา
เลขบ่ได้ซื้อ
<chuckles> เลขบ่ได้ซื้อ <chuckles>
<laughs> เลขบ่ได้ซื้อ
เออ เมื่อยบ่เจ้าอะ
มื้อเช้านี้ตื่นมาแล้วก็ไปเบิ่งอันนั้นแหน่
เบิ่งหยัง
ไปเบิ่งผัวในบ้านแหน่ ไปจอบเบิ่งเพิ่น
หึ
เพิ่นย่างไผ่เด้
เพิ่นเป็นหยังอะ
เพิ่นอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นตกแต่อันนั้นบ่อนโรงเรียนหั้นเด้
เพิ่นเฮ็ดโรงเรียนเพิ่นตก
เพิ่น เพิ่นปีนขึ้นไปเปิดประตู เพราะว่าประตูมันล็อกคือของลูกหั้นแบบเพิ่นเฮ็ดแล้วเวลามัน
โอ้ เพิ่นใส่ลูกบิด
ดัน
โอ
แม่นใช้ลูกบิดแล้วเวลามันดันจั่งซี้แล้วมันก็ล็อกเองจั่งซี้
้
แล้วบัดนี้กุญแจมันมันไขบ่ได้บัดนี้
อืม อือ ๆ ๆ
มันบิดจั่งใดมันก็บ่ได้ บิดจั่งใดมันก็บ่ได้ลูกบิดหั้น แล้วก็ปีนเข้าไปบนเพดานหั้นจะไปจับเพดานอยู่เทิงหั้นแบบก็มันมีปล่องอยู่นั่น แล้วมันหักเพดานหั้น
อืม
ไม้เชลาหั้นมันหักแล้วก็พอดีตกลง
ผู้หญิงรึผู้ชาย
ตกลง ผู้ชาย
ตกเช้านี้
ตกเมื่อวานนี้ตอนเราไปโรงหมอลูกก็ยังบ่รู้ลูกหาก็ได้ยินตอนแลงวานนี้ลูกไปซื้ออันนั้นอยู่ใน
อ๋อ พี่น้องกันบ่
โดยผัวในบ้าน
ผัวในบ้าน
แม่น
อืม อือ
เพิ่นก็ย่างไผ่แล้วก็เพิ่นไปอันนั้นโรงหมอ
อือ ๆ อ๋อ
เมื่อวานนี้
เจ็บแรงบ่
อืมอันนี้ก็บาดอันนี้แถวนี้แล้วก็แขน
อื
แล้วก็
ม ตก ตกใส่ปูนซ้ำเนาะ
เพิ่นว่าไข้ แม่นไข้เพิ่นว่า แล้วเพิ่นว่ากระดูกหั้นแตกเพิ่นว่า
อืม อือ ๆ
ได้ยินเขาเจ้าว่าแพทย์เพิ่นเว้าเด้อว่า
อืม
กระดูกอันนี้หั้นมันแตก
อื
แขนน่ะ
ม
แล้วก็ย่างไผ่แหน่
อือ ๆ ๆ
เมื่อวานนี้ก็บ่รู้เนาะเราก็ไปพู้นไปโรงหมอพู้น
อืม อืม
จนได้ยินตอนแลงหั้นแหละจึงได้ยินข่าว
อืม
เพิ่นว่าเขาเจ้าตก
ผัวผัวในบ้าน
แม่น เพิ่นอยากได้น้ำให้ครูบาเมื่อวานนี้หั้นเด้ตอนที่เพิ่นสิกำลังสิเก็บโต๊ะเก็บตั่งหั้น
อืม
แล้วบัดนี้เพิ่นมันบิดบ่ได้กุญแจหั้นมันไขบ่ได้ไขจั่งใดก็บ่ได้ก็เลยปีนขึ้นไปเปิด
อืม
บัดเพิ่นไปจับไม้สละหั้นมันพันอ่อน
ไม้สลานบ่คือไม้เราใด
มันก็แตก
มันเป็นปูน
โดย บัดเพิ่นคว้ามาเมี้ยนแล้วมันก็หักโป๊ะแล้วแหละ
อื
ตกลงมา
ม
เพราะว่าอาจสิถึกคันบ่ถึกโต๊ะหั้นแล้วก็ลงใส่ปูนหั้นอันนี้หัวบ่อนนี้บาดอันบ่อนนี้แนวเพิ่นตก
โอ้แต่
ก็จนเฮ็ดเลือดน่ะติดอยู่ในบ่อนอันนั้นหั้นในโรงเรียนหั้น
อืม อืม
อยู่ในนั้น
อือๆอ้าย
บ่อนปูนหั้นเพิ่นเทพื้นหั้น
เนาะ ช่างว่าแท้บัดนี้
โดย
อือ
แล้วก็ไปเบิ่งมื้อเช้านี้
อืม
เพิ่นว่าไข้แน่แน่หน่อยหนึ่งเพิ่นว่า
อือ
ยังเจ็บอยู่แล้วเพิ่นว่า มันไข้มือเพิ่น
อืม
แขนเพิ่นนี่มันไข้ แล้วก็บาดนำ
อือๆ ๆ เออเนาะ สิแล้วระมัดระวังเด้อ อืม บอกกันท้องใสคือกันอย่ามาขึ้นกกไม้กกตอกไปผู้เดียวบ่มีผู้เห็นเดะ
โดย
อ่า ฮะ จั่งใดก็อีหล่าน้อยก็เซาอยู่ดอกบ่ต้องคิดหยังหลายเด้อเจ้าก็ได้
นั่นแหละเพิ่นก็ยังเว้าเรื่อง
เออ เออๆ อืม อืม อือ อา ซะเดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วจั่งต่อกันในคลิปหน้าเนาะ
โดย
สบายดีเด้อ
โดย โดย สบายดี
โดย อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ขอบมกขอบใจ อืม ทางเอื้อยเนาะที่ไว้วางใจก็ก็อ่าดีใจแหละที่ว่าทางน้องปีใหม่ก็อาการดีขึ้นแล้วเนาะ เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดี